ในหมู่บ้านเล็กๆชานเมืองจังหวัดลำพูน มีหญิงคนหนึ่งที่ทุกคนรู้จักเธอในฐานะแม่ที่ยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อลูกชื่อของเธอคือพิมพ์หญิงวัยกลางคนที่ดูเหมือนจะมีชีวิตธรรมดาธรรมดาไม่ต่างจากใคร แต่เบื้องหลังรอยยิ้มอ่อนโยนที่เธอมักแจกจ่ายให้เพื่อนบ้านกลับซ่อนเรื่องราวอันเจ็บปวดที่ไม่มีใครรู้ พิมพ์เคยเป็นหญิงสาวที่มีความฝันเรียบง่ายเธออยากมีครอบครัวที่อบอุ่นอยากให้ลูกเติบโตท่ามกลางความรักของพ่อแม่แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อเธอแต่งงานกับชายชื่อมนัสในช่วงแรกเขาเป็นคนดีอบอุ่นพูดจาไพเราะแต่ไม่นานหลังจากแต่งงานเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปกลายเป็นคนอารมณ์ร้อนเริ่มดื่มเริ่มใช้กำลังและแววตาของเขาก็เต็มไปด้วยความโกรธและความเฉยเมย แม้จะถูกทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจพิมพ์กลับไม่เคยคิดจะหนีเพราะเธอมีเหตุผลเดียวที่หนักแน่นที่สุดในหัวใจลูกเธอไม่อยากให้ลูกชายตัวน้อยต้องเติบโตโดยไม่มีพ่อไม่อยากให้เขารู้สึกขาดหรือผิดปกติจากครอบครัวอื่นแม้ว่าเธอจะต้องเจ็บแค่ไหนเธอก็ยอมเพื่อให้ลูกได้เห็นภาพของครอบครัวที่ยังมีพ่อแม่พร้อมหน้าอยู่ในบ้านเดียวกัน ใครบางคนอาจมองว่าเธอโง่บ้างก็ว่าเธออ่อนแอแต่ไม่มีใครรู้เลยว่าทุกคืนที่พิมพ์นั่งเช็ดน้ำตาในความมืดเธอกำลังแบกทั้งหัวใจของแม่และความหวังที่วันหนึ่งทุกอย่างจะดีขึ้นไว้ในอก นี่คือเรื่องราวของผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่เสียสละความสุขของตัวเองเพื่อให้ลูกได้เติบโตในครอบครัวที่ยังครบแม้จะต้องอยู่ท่ามกลางความเจ็บปวดเรื่องของพิมพ์หญิงที่อดทนเพื่อความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดความรักของแม่ พิมพ์เติบโตมาในครอบครัวชาวสวนที่เรียบง่ายในอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนพ่อแม่ของเธอเป็นคนขยันทำงานปลูกผักเลี้ยงไก่ขายของตลาดเช้าแม้จะไม่ได้ร่ำรวยแต่ในบ้านมีความรักและเสียงหัวเราะเสมอพิมพ์ในวัยเด็กจึงเป็นเด็กสดใสร่าเริงและมองโลกในแง่ดีเธอชอบช่วยแม่ทำกับข้าวช่วยพ่อเก็บผักและมีความฝันว่าอยากมีครอบครัวน่ารักแบบที่เธอเติบโตมา เมื่อพิมพ์อายุ 19 ปีเธอได้พบกับมนัสชายหนุ่มจากหมู่บ้านใกล้เคียงเขาเป็นคนพูดจานุ่มนวลยิ้มเก่งและมักจะมาช่วยงานบ้านของพ่อแม่พิมพ์อยู่บ่อยครั้งด้วยความที่พิมพ์ยังอ่อนวัยและไม่เคยเจอกับผู้ชายที่เอาใจใส่แบบนี้เธอจึงค่อยๆเปิดใจให้เขามนัสทำให้พิมพ์รู้สึกเหมือนเจ้าหญิงในนิทานทุกครั้งที่เขามาเยี่ยมเขาจะเอาของฝากเล็กๆน้อยๆมาให้เธอบางทีก็เป็นดอกไม้จากริมทางบางทีก็เป็นขนมพื้นบ้าน หลังจากคบกันได้ปีเศษมนัสก็ขอพิมพ์แต่งงานพ่อแม่ของพิมพ์เองก็ไม่ได้คัดค้านนัก เพราะเห็นว่ามนัสเป็นคนขยันและดูมีใจรักพิมพ์จริงๆงานแต่งเรียบง่ายถูกจัดขึ้นที่ลานหน้าบ้านมีแค่ญาติพี่น้องไม่กี่คนมาร่วมพิมพ์ยิ้มกว้างในวันนั้นเพราะคิดว่าความฝันในวัยเด็กของเธอกำลังจะเป็นจริง ช่วงปีแรกของการแต่งงานดูเหมือนจะเป็นปีที่ดีที่สุดในชีวิตของพิมพ์เธอและมนัสย้ายมาอยู่บ้านหลังเล็กที่พ่อแม่ฝ่ายชายมอบให้มนัสทำงานรับจ้างทั่วไปส่วนพิมพ์ขายขนมหน้าบ้านทั้งคู่ไม่มีเงินมากมายแต่ก็พออยู่พอกินและพิมพ์ก็เริ่มตั้งครรภ์ในปีนั้น แต่แล้วทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างช้าๆตอนที่ลูกชายของพวกเขาเพิ่งอายุได้ไม่ถึงขวบมนัสเริ่มกลับบ้านดึกขึ้นทุกวันและเริ่มมีกลิ่นเหล้าโชยออกมาจากลมหายใจพิมพ์ถามเขาด้วยความเป็นห่วงแต่มนัสกลับไม่ตอบอะไรนอกจากถอนหายใจและเดินหนีไปพิมพ์คิดว่าคงเป็นแค่ความเครียดจากงานแต่เมื่อเวลาผ่านไปพฤติกรรมของเขากลับแย่ลงเรื่อยๆจากการเมาเฉยๆกลายเป็นตะคอกจากตะคอกกลายเป็นผลักพิมพ์เริ่มมีรอยฟกช้ำเล็กๆตามแขนเธอปิดบังมันด้วยเสื้อแขนยาวและบอกทุกคนว่าเธอซุ่มซ่ามเดินชนโน่นชนนี่คนในชุมชนหลายคนเริ่มสงสัยแต่ไม่มีใครกล้าถามตรงๆเพราะมนัสเป็นคนที่ภายนอกดูเงียบๆไม่ค่อยสุงสิงกับใคร พิมพ์พยายามอดทนเธอคิดเสมอว่าเขาอาจแค่เหนื่อยเขาอาจจะเปลี่ยนได้ เธอหวังว่าสักวันเขาจะกลับมาเป็นมนัสคนเดิมคนที่เคยยิ้มให้เธอด้วยแววตาอ่อนโยนแต่เวลาผ่านไปความหวังก็เริ่มเลือนราง แม้จะเจ็บแค่ไหนพิมพ์ก็ไม่เคยคิดจะหนีเพราะเธอมองไปที่ลูกน้อยที่กำลังหัดเดินแล้วรู้ว่าเธอไม่อยากให้เขาเติบโตมาโดยไม่มีพ่อไม่อยากให้เขาต้องตอบคำถามของเพื่อนว่าพ่อเธอไปไหนเธอจึงเลือกที่จะอยู่แม้ต้องแลกด้วยน้ำตาและรอยช้ำ ในหัวใจของพิมพ์ความรักของแม่มันใหญ่เกินกว่าจะคิดถึงตัวเอง เธอเชื่อว่าการเสียสละของเธอในวันนี้จะช่วยให้ลูกมีวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าและนั่นคือสิ่งเดียวที่เธอยึดมั่นมาตลอด คืนหนึ่งในช่วงปลายฤดูฝนเสียงฝนตกกระหน่ำลงมาบนหลังคาสังกะสีพิมพ์นั่งกล่อมลูกชายวัยขวบครึ่งให้นอนในเปลไม้ที่โยกชักช้าดวงตาเธอปรือด้วยความเหนื่อยล้าหลังจากขายขนมหน้าบ้านมาตลอดทั้งวันขณะกำลังจะหลับตาลงเสียงเปิดประตูอย่างแรงก็ดังขึ้นพร้อมกับเสียงฝีเท้าที่หนักหน่วงพิมพ์หันไปมองและพบว่ามนัสเดินเข้ามาในสภาพเสื้อผ้ายับยุยี่กลิ่นเหล้าคลักคลุ้งอยู่รอบตัวเขา วันนี้ขายได้กี่บาทมนัสถามเสียงแข็ง พิมพ์ตอบเบาๆว่าพอค่ากับข้าวจะ500นิดๆเดี๋ยวพรุ่งนี้พิมพ์จะทำเพิ่ม คำตอบที่อ่อนโยนของพิมพ์กลับทำให้มนัสไม่พอใจ เขาเดินมาดึงเงินจากมือของเธอก่อนจะโยนถุงเงินลงพื้นอย่างแรง500 บาทมันจะพออะไรคิดบ้างไหมว่าฉันต้องหาเงินใช้หนี้อีกกี่พัน พิมพ์นิ่งไม่กล้าเถียงเธอรู้ว่าเวลามนัสเมาไม่ควรโต้เถียงแม้แต่นิดเดียวแต่ในคืนนั้นมนัสไม่ได้หยุดแค่คำพูดเขาใช้มือตบเข้าที่แก้มของพิมพ์อย่างแรงเสียงดังเพียลูกชายที่กำลังจะหลับสะดุ้งร้องไล่พิมพ์ยกมือจับแก้มตัวเองที่ร้อนเผาน้ำตาไหลอาบหน้าโดยไม่รู้ตัว มันเป็นครั้งแรกที่มนัสลงมือกับเธอจริงๆและมันเป็นครั้งแรกที่หัวใจของพิมพ์แตกสลายเธอไม่ได้ร้องไห้เพราะความเจ็บแต่เพราะเธอไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เธอเคยรักที่สุด หลังจากคืนนั้นพิมพ์ไม่ได้ไปเล่าให้ใครฟังเธอใส่ผ้าคลุมศีรษะเพื่อปิดรอยแดงและบอกแม่ว่าลื่นล้มในครัวแม่ของเธอมองตาเธออยู่นานแต่ไม่พูดอะไรพิมพ์รู้ดีว่าผู้หญิงที่เป็นแม่ย่อมรับรู้ได้ว่าลูกสาวกำลังเจ็บปวดแต่แม่ของเธอก็เลือกที่จะเงียบเพราะรู้ว่าการพูดออกไปอาจทำให้พิมพ์ยิ่งปวดใจ พิมพ์เริ่มเปลี่ยนตัวเองเธอพูดน้อยลงยิ้มให้น้อยลงแต่กลับขยันมากขึ้นเธอพยายามทำทุกอย่างให้มนัสพอใจทำอาหารที่เขาชอบดูแลบ้านให้สะอาดไร้ที่ติหวังว่าเขาจะเห็นคุณค่าของเธอและกลับมาเป็นคนเดิม แต่ทุกอย่างกลับไม่ดีขึ้นมนัสเริ่มกลับบ้านดึกขึ้นทุกวันบางครั้งหายไปทั้งคืนและกลับมาพร้อมกลิ่นน้ำหอมผู้หญิงติดเสื้อพิมพ์ถามเขาเบาๆด้วยความอดกลั้นแต่มนัสกลับหัวเราะเยาะแล้วพูดคำที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนโลกถล่ม ฉันไม่ได้ผูกชีวิตไว้กับผู้หญิงอย่างเธอเธอมันก็แค่คนขายขนมหน้าบ้านอย่าคิดว่าฉันจะอยู่กับเธอเพราะรัก คำนั้นเข้าใจกลางหัวใจของพิมพ์เธออึ้งพูดอะไรไม่ออกแม้ใจจะพังยับเยินแต่เธอยังไม่ไปเธอยังคงอยู่ในบ้านหลังนั้นเพราะทุกคืนที่เธอจะคิดหนีเธอจะหันไปเห็นลูกชายตัวน้อยนอนหลับอยู่ข้างๆแล้วหัวใจของเธอก็อ่อนลง พิมพ์เริ่มยอมรับว่าเธออาจไม่มีวันได้ความรักจากมนัสกลับคืนมาแต่เธอยังมีสิ่งที่เธอรักที่สุดอยู่ลูก และลูกคือเหตุผลเดียวที่ทำให้เธอลุกขึ้นทุกเช้าทำงานทุกวันและยอมรับความเจ็บปวดทุกครั้งโดยไม่ปริปากบ่น ในโลกที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายพิมพ์ยังคงเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่เลือกจะอดทนไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อลมหายใจของชีวิตเล็กๆ ที่เรียกเธอว่าแม่ แม้ร่างกายของพิมพ์จะเต็มไปด้วยร่องรอยจากความรุนแรง แต่หัวใจของเธอกลับเจ็บยิ่งกว่าความกลัวกับความรักปะทะกันอยู่ในใจทุกวันยามเช้าเธอตื่นขึ้นมาทำอาหารให้มนัสเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเธอยังคงยิ้มให้ลูกชายอย่างอ่อนโยนทั้งที่ภายในใจเจ็บลึกจนแทบจะยืนไม่ไหว ทุกครั้งที่มนัสกลับมาบ้านพิมพ์จะรู้สึกเหมือนลมหายใจหยุดชั่วขณะเธอไม่รู้ว่าเขาจะมาในสภาพไหน เมาหนักหรืออารมณ์ดีบางคืนเขาเข้ามานอนเงียบๆข้างลูกบางคืนเขาทุบข้าวของจนแตกกระจายบางคืนก็แค่เธอถามว่ากินข้าวไหม ก็กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพิมพ์ยังคงยืนอยู่ตรงนั้นท่ามกลางความเจ็บปวดเธอไม่เคยปริปากบอกใครแม้จะมีเพื่อนบ้านแอบเห็นรอยช้ำและกระซิบถามด้วยความเป็นห่วงพิมพ์ก็แค่ยิ้มบางๆแล้วพูดว่าไม่เป็นไรจะพลาดเอง สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับพิมพ์ไม่ใช่การถูกทำร้ายแต่คือการต้องยิ้มทั้งที่ในใจร้องไห้เธอกลัวว่าถ้าเธอล้มเธอจะไม่มีโอกาสให้ลูกเติบโตมาในครอบครัวที่ครบพ่อแม่เธออยากให้ลูกได้เห็นพ่อแม้เพียงเงาอยากให้เขาไม่ต้องเติบโตมาพร้อมคำถามว่าทำไมแม่ไม่มีพ่อ เธอเคยคิดจะหนีไปอยู่กับแม่แต่ก็กลัวว่ามนัสจะมาตามถึงบ้าน และอาจทำร้ายคนในครอบครัวเธอเคยคิดจะร้องเรียนกับหน่วยงานแต่ก็กลัวว่าลูกจะต้องเข้าไปอยู่ในสถานสงเคราะห์หากครอบครัวแตกแยกความคิดวงเวียนเหล่านี้ทำให้พิมพ์ไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้เลย บางคืนเธออุ้มลูกออกไปนั่งหน้าบ้านมองฟ้าดาวแล้วถามเบาๆว่าพิมพ์ต้องอยู่ตรงนี้จริงๆใช่ไหมคำตอบที่เธอได้รับคือความเงียบกับอ้อมกอดเล็กๆของลูกที่ซุกตัวเข้ามาใกล้แม่ยามที่เขาสัมผัสได้ว่าแม่ไม่สบายใจ พิมพ์เริ่มเขียนไดอารี่เล่มเล็กๆเป็นที่ระบายความรู้สึกเธอเขียนถึงความฝันของลูกถึงความหวังที่อยากให้เขาโตมาเป็นคนดีถึงคำพูดที่เธอไม่เคยได้พูดออกไปเธอไม่ได้หวังให้ใครได้อ่านมันแค่เขียนไว้เพื่อย้ำเตือนตัวเองว่าชีวิตของเธอมีคุณค่าและความเจ็บปวดนี้ไม่ได้สูญเปล่า ในช่วงเวลาเลวร้ายที่สุดพิมพ์เรียนรู้ที่จะเก็บเศษความหวังทีละน้อยแล้วหล่อเลี้ยงมันไว้ในใจแม้วันนี้จะเจ็บแต่เธอยังมีพรุ่งนี้และพรุ่งนี้ของเธอคือรอยยิ้มของลูกคือเสียงหัวเราะที่ยังซ่อนอยู่ในบ้านเงียบๆหลังนี้ แม้จะเหมือนกำลังจมอยู่ในน้ำแต่พิมพ์ยังไม่ปล่อยมือจากชีวิตเธอพยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาเพื่อให้ลูกได้เห็นแม่ที่แข็งแรงและไม่ยอมแพ้เพราะสำหรับผู้หญิงคนนี้ความรักของแม่ชนะความกลัวเสมอ เสียงฝนยังคงกระหน่ำลงมาที่หลังคาสังกะสีในคืนหนึ่งพิมพ์ยืนอยู่ริมระเบียงบ้านมือลูบที่รอยแผลเป็นบนท่อนแขนข้างซ้ายดวงตาของเธอส่องกระจกสะท้อนความเหนื่อยล้าที่ผ่านมาหลายเดือนรอยช้ำจากกำปั้นและน้ำตาที่หลั่งรินไม่มีวันหยุดแต่คืนนี้กลับพิเศษกว่าทุกครั้งเพราะพิมพ์รู้สึกได้ว่าหัวใจของเธอกำลังจะขาดสะบั้น ในวันนั้นมนัสกลับบ้านพร้อมกลุ่มเพื่อนที่ไม่มีครั้งงอไหนจะกลับมาพร้อมเสียยงหัวเราะกับกลิ่นเหล้าเหม็นคลักคลุ้งจากเดิมที่เสียงก้าวเท้าช้าๆตอนนี้กลับกลายเป็นเสียงหัวเราะดังลั่นกับเสียงขวดกระแทกกันพิมพ์พยายามเก็บถ้วยชามในครัวอย่างเงียบเชียบหวังให้ทุกอย่างสงบแต่แล้วเสียงก้าวเท้ากลับเดินตรงมาที่ครัว พิมพ์ทำกับข้าวเสร็จหรือยังมนัสถามเสียงหงุดหงิด พิมพ์ตอบเสียงเบาเพราะกลัวว่าภายนอกของเธอจะสั่นไหวเสร็จแล้วจ้า ประโยคนั้นกลายเป็นชนวนให้เขาสาดถ้วยชามที่พิมพ์ล้างเสร็จใหม่ๆลงบนพื้นแตกละเอียดเศษเซรามิกกระเด็นเข้าที่หน้าเท้าพิมพ์ก้าวถอยหลังอย่างช้าๆหัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอกหลายครั้งที่เธอคิดจะร้องขอความช่วยเหลือแต่ลมหายใจกลับถูกบีบบังคับให้เงียบ ในวินาทีนั้นสิ่งที่พิมพ์รู้สึกไม่ใช่ความเจ็บปวดจากร่างกายแต่เป็นความอัดอั้นตันใจที่ท่วมท้นจมูกของเธอเริ่มร้อนเผาริมฝีปากสั่นระริกน้ำตาหยดแรกไหลออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจมนัสมองเธอด้วยสายตาเย็นชาแล้วตวาดใส่อย่ายุ่งถ้าไม่อยากโดนหนักกว่านี้ พิมพ์ยืนตัวแข็งทื่อเธอไม่อาจกระดุกกระดิกหรือต่อกรกับเขาได้อีกต่อไปใจหนึ่งก็อยากสู้แต่ในเมื่อทุกความพยายามไม่เคยเปลี่ยนเขาอีกใจก็อยากหนีไปแต่เธอกลับรู้ตัวว่าไม่มีที่ไปนอกจากบ้านหลังนี้ เสียงร้องไห้ของลูกชายวัย2 ขวบดังมาจากห้องนอนพิมพ์เงยหน้ามองทางประตูหัวใจเธอแทบขาดเธอรู้ว่าถ้าเธอยังอยู่ที่นี่ลูกของเธออาจต้องเจอภาพนี้ซ้ำๆจนกลายเป็นบาดแผลทางจิตใจแต่ถ้าเธอจากไปเขาจะไม่มีพ่อไม่มีแม่ในบ้านหลังเล็กๆนี้ ภาพของแม่เฒ่าในหมู่บ้านที่เคยทักทายพิมพ์เมื่อปีที่แล้วผุดขึ้นในหัวพิมพ์จำได้ว่าแม่เฒ่าเคยพูดว่าอย่าปล่อยให้ความกลัวกักขังหัวใจไปถามความช่วยเหลือจากคนอื่นบ้างเถอะลูกแต่พิมพ์กลับกลัวว่าการร้องขอความช่วยเหลือจะพานทำร้ายคนอื่นโดยไม่ตั้งใจ คืนวันนั้นพิมพ์นั่งลงบนพื้นข้างเปลลูกเปิดไดอารี่เล่มเล็กที่เธอเขียนความในใจมาหลายเดือนปากกาลากเส้นข้อความสุดท้ายไว้ว่าฉันกลัวฉันเหนื่อยแต่ลูกคือทุกสิ่งในชีวิตของฉันเธอซุกตัวลงโอบเปลลูกด้วยความอุ่นจนลูกยืนนิ่งไปพิมพ์ก้มมองแก้มอวบกลมของเขาแล้วรู้ว่าคนนี้คือลมหายใจเดียวที่ยังยึดเธอไว้ไม่ให้ล้มลง รุ่งเช้าพิมพ์ตัดสินใจเดินไปหาหมอประจำตำบลโดยไม่มีคนตามเธอถือไดอารี่ไว้ในกระเป๋าเล็กๆหวังว่าอย่างน้อยจะได้พูดคุยกับใครสักคนเพื่อให้หัวใจที่แตกสลายได้ร้องออกมาหลังจากนั้นเธอจะสู้ต่อไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เพื่อความปลอดภัยและความสุขของลูก เสียงฝีเท้าของพิมพ์บนพื้นปูนเย็นเยียบกว่าทุกครั้งมันคือเสียงของหญิงคนหนึ่งที่กำลังทลายกำแพงความกลัวภายในจิตใจเธอรู้ว่าการเริ่มต้นใหม่อาจไม่ได้หมายความถึงการแยกกันอยู่แต่คือการค้นหาทางออกที่ทำให้ครอบครัวเล็กๆนี้ปลอดภัยกว่าที่เคยเป็น ในใจลึกๆพิมพ์ยังคงหวังว่ามนัสอาจเปลี่ยนใจกลับมารักเธอและลูกแต่เธอก็พร้อมแล้วที่จะยืนหยัดด้วยลมหายใจของตัวเองหากความรักของเขายังเป็นเพียงเงาที่ตีบตัน นั่นคือค่ำคืนที่พิมพ์ตัดสินใจว่าชีวิตนี้จะต้องเดินต่อไปไม่ว่าจะเจ็บปวดแค่ไหน หลายเดือนผ่านไปและพิมพ์ก็ได้เรียนรู้มากขึ้นเกี่ยวกับตัวเองแม้ว่าความเจ็บปวดจากร่างกายและจิตใจจะยังคงอยู่แต่หัวใจของเธอเริ่มแข็งแรงขึ้นพิมพ์ไม่ได้หวังว่าจะเปลี่ยนมนัสกลับมาเป็นคนเดิมที่เธอเคยรักอีกครั้งแต่เธอเริ่มทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองและลูก ในตอนนี้พิมพ์ตัดสินใจไปสมัครงานในโรงงานแห่งหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านเพื่อให้เธอสามารถช่วยแบ่งเบาภาระที่บ้านได้แม้ว่าจะไม่มีการรับประกันว่าเธอจะสามารถหารายได้ที่ดีหรือมั่นคงแต่การทำงานนอกบ้านจะทำให้เธอสามารถหลีกหนีจากความรู้สึกโหดร้ายที่ต้องเผชิญในบ้านของเธอได้บ้าง การไปทำงานในโรงงานทำให้พิมพ์ได้เจอผู้คนใหม่ๆซึ่งหลายคนเป็นมิตรและสนับสนุนเธอในช่วงเวลาที่ยากลำบากบางครั้งเธอก็จะได้ยินเรื่องราวจากเพื่อนร่วมงานที่เล่าถึงชีวิตครอบครัวที่ดีพิมพ์เริ่มเห็นภาพชีวิตที่แตกต่างออกไปจากที่เธอเคยมีมาและความคิดที่ว่าชีวิตจะต้องดีกว่านี้ก็เริ่มเจาะลึกในใจของเธอ อย่างไรก็ตามความรู้สึกของพิมพ์ยังคงหนัก อึ้งเธอพยายามบอกตัวเองว่าชีวิตต้องเดินต่อไป แต่นั่นไม่ง่ายเลยในทุกๆวันเมื่อมนัสยังคงมีท่าทีที่โกรธเกรี้ยวและดุดันไม่เคยเข้าใจในความเหนื่อยล้าของเธอวันหนึ่งเขามาถึงบ้าน ในสภาพเมาอีกครั้ง และทำร้ายข้าวของในบ้านอย่างบ้าคลั่ง คราวนี้พิมพ์ไม่ได้หลบหลีกหรือยอมรับมันเงียบๆเหมือนที่ผ่านมาเธอเดินตรงไปที่เขา และกล่าวเสียงดังให้เขาฟัง ฉันเหนื่อยแล้วมนัสฉันจะไม่ทนอีกแล้ว มนัสเงียบไปชั่วขณะก่อนจะหันหลังกลับไปทิ้งเธอไว้ ในบ้านที่เต็มไปด้วยความเสียหาย และความเจ็บปวดนั่นคือตอนที่พิมพ์รู้สึกว่า เธอได้ตัดสินใจถูกแล้ว ในที่สุดเธอจะไม่ยอมให้ตัวเองเป็นเหยื่อของใครอีกต่อไป พิมพ์ตัดสินใจที่จะยื่นขอหย่ากับมนัสและนั่นกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตของเธอ เธอไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่เธอมั่นใจว่าเธอจะสามารถสร้างชีวิตใหม่ที่ดีให้กับตัวเองและลูก ในช่วงเวลานั้นเองที่พิมพ์เริ่มต้นมองหาความฝันใหม่ๆ ที่ไม่ใช่การรักษาครอบครัวที่แตกสลาย แต่เป็นการรักษาความเป็นตัวของตัวเอง และสร้างความสุขให้ลูกของเธอ แม้ว่าจะยากลำบากมากมาย แต่ในหัวใจของพิมพ์ก็เริ่มรู้สึกถึงความหวังครั้งใหม่ ซึ่งเธอไม่ได้คาดหวังจากคนอื่น แต่จากตัวเองที่เริ่มยืนหยัดอย่างเข้มแข็ง แม้ว่าพิมพ์จะได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวในช่วงแรกของการแต่งงาน แต่ความเป็นจริงที่เธอต้องเผชิญ หลังจากที่ชีวิตแต่งงานเริ่มต้นกลับไม่เป็นอย่างที่คาดหวังในช่วงหลายเดือนแรกพิมพ์พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้มนัสรู้สึกถึงความรัก และความสุขที่บ้านเธอทำอาหารให้เขาทุกมื้อซัก เสื้อผ้าให้สะอาดปรับเปลี่ยนตัวเอง ให้เป็นผู้หญิงที่เขาต้องการแต่ทุกสิ่งนั้นก็ยังไม่เพียงพอ มนัสเริ่มแสดงออกถึงความเครียด และอารมณ์ไม่ดีที่มาจากการทำงาน และการกดดันจากหลายๆ ปัจจัยเขาเริ่มดื่มเหล้ามากขึ้น และพิมพ์พบว่าเขามักจะกลับบ้านในสภาพเมามายโดยไม่สนใจแม้แต่จะพูดคุยหรือถามไถ่ถึงชีวิตภายในบ้านพิมพ์พยายามให้กำลังใจเขาแต่เขากลับมองพิมพ์เป็นเพียงแค่ภาระหนึ่งในชีวิตที่ไม่เคยมีความสำคัญ คืนหนึ่งหลังจากที่มนัสดื่มเหล้าจนเมามายและเริ่มทะเลาะกับพิมพ์เขาทำสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเขาตบหน้าพิมพ์อย่างแรงจนร่างของเธอล้มลงไปบนพื้นน้ำตาหยดแรกที่ไหลลงมาไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดจากการถูกทำร้ายร่างกายแต่เป็นการเจ็บปวดจากการถูกทำร้ายจิตใจความรู้สึกของพิมพ์ในขณะนั้นคือการสูญเสียทุกสิ่งที่เธอเคยรักและหวัง แม้จะถูกทำร้ายร่างกายและจิตใจพิมพ์ก็ไม่ได้ร้องขอความช่วยเหลือจากใครเธอพยายามเก็บมันไว้ในใจเพราะเธอไม่ต้องการให้ลูกเห็นภาพความรุนแรงนี้ เธอไม่อยากให้ลูกโตขึ้นมาในสภาพนี้ แต่เธอไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไปในหัวของพิมพ์เต็มไปด้วยคำถามว่า ทำไมเขาถึงทำแบบนี้กับฉัน และทำไมถึงต้องให้ลูกเติบโตในสภาพแบบนี้ พิมพ์ยังคงอยู่ในบ้านนั้น แต่ทุกๆวันเธอรู้สึกเหมือนเธอกำลังจมลึกลงไปในบึงหนืดที่ไม่อาจหนีออกมาได้ หัวใจของเธอเริ่มแตกสลายเหมือนกระจกที่แตกเป็นเสี่ยงๆแต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงทำให้พิมพ์ลุกขึ้นได้ ก็คือลูกชายของเธอในทุกๆ ครั้งที่เขาหัวเราะหรือวิ่งไปหาพิมพ์ด้วยแขนเล็กๆเพื่อต้องการการกอดจากแม่เธอจะคิดถึงอนาคตของเขาและเธอต้องการให้เขามีครอบครัวที่อบอุ่นจริงๆเวลาผ่านไปพิมพ์เริ่มตระหนักถึงสิ่งที่เธอควรทำเพื่ออนาคตของลูกเธอไม่สามารถทนต่อความรุนแรงที่เกิดขึ้นทุกวันได้อีกต่อไปหลังจากที่มนัสทำร้ายเธออีกครั้งจนถึงขั้นต้องไปหาหมอเพื่อรักษาบาดแผลพิมพ์รู้สึกเหมือนโลกของเธอพังทลายลงต่อหน้าแต่ครั้งนี้เธอไม่ยอมให้ตัวเองเป็นเหยื่ออีกต่อไป พิมพ์รวบรวมความกล้าหาญที่เหลืออยู่ และตัดสินใจยื่นคำขอหย่ามันไม่ใช่การตัดสินใจที่ง่ายเลย แต่ในใจของเธอรู้ดีว่านี่คือทางเลือกเดียวที่จะช่วยให้เธอ และลูกได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนั่น คือการหลุดพ้นจากวงจรของความเจ็บปวดที่ไม่มีที่สิ้นสุดแม้จะต้องใช้เวลา และความพยายามแต่พิมพ์รู้ว่า เธอต้องทำเพื่อความสุขและอนาคตของลูก เมื่อมนัสได้ยินคำขอหย่าเขาโกรธมาก และพยายามที่จะข่มขู่พิมพ์ให้ยอมถอยหลังแต่พิมพ์ยืนหยัดในสิ่งที่เธอตัดสินใจเธอไม่ยอมให้เขาทำร้ายเธอ หรือยึดครองชีวิตของเธออีกต่อไปสุดท้ายมนัสก็ยอมรับความจริง และยอมเซ็นเอกสารหย่าแม้ว่ามันจะไม่ง่าย และยังคงมีแผลในใจทั้งคู่แต่พิมพ์ก็รู้สึกว่า หลังจากที่หย่ากับมนัสแล้วเธอสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ หลังจากการหย่าพิมพ์ก็หาทางเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้กับตัวเอง และลูกในขณะที่เธอรู้สึกเสียใจที่ครอบครัว ไม่สมบูรณ์แบบตามที่เคยหวังแต่เธอรู้สึกปลดปล่อยจากการที่ต้องอยู่ในสภาพที่ทุกข์ทรมานการที่พิมพ์สามารถหลุดพ้นจากมนัสและสร้างชีวิตใหม่ด้วยตัวเองทำให้เธอเริ่มมองเห็นความหวังในอนาคต พิมพ์หางานในร้านอาหารเล็กๆ ที่อยู่ใกล้บ้านเธอทำงานหนักวันแล้ววันเล่าตั้งแต่เช้าจรดเย็นแต่ทุกๆการเหน็ดเหนื่อยที่เธอรับกลับมานั้นมีค่ามากขึ้น เพราะมันทำให้เธอเห็นว่าชีวิตสามารถเป็นไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมได้ วันแล้ววันเล่าพิมพ์พยายามปลูกฝังความรัก และความหวังให้กับลูกแม้จะต้องเผชิญกับความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานแต่พิมพ์ไม่เคยย่อท้อและเธอเริ่มเห็นความสำเร็จเล็กๆที่เกิดขึ้นจากการพยายามอย่างไม่หยุดยั้งเธอรู้ดีว่าอนาคตของเธอ และลูกจะเป็นอย่างไรไม่ได้อยู่ที่การย้อนกลับไปในอดีตแต่คือการมองไปข้างหน้า และสร้างมันขึ้นมาด้วยมือของเธอเอง เวลาผ่านไปหลายปีความยากลำบากในชีวิตของพิมพ์ค่อยๆผ่อนคลายลงแม้จะยังมีร่องรอยของความเจ็บปวดจากอดีตอยู่ในใจแต่นั่นไม่ได้หยุดเธอจากการเดินต่อไปในเส้นทางใหม่ที่เธอสร้างขึ้นด้วยตัวเองพิมพ์เริ่มเติบโตทั้งในด้านอาชีพ และจิตใจเธอไม่เพียงแค่เป็นแม่ที่ดูแลลูกแต่ยังเป็นผู้หญิงที่มีความแข็งแกร่ง และมั่นคงในตัวเอง การทำงานในร้านอาหารเริ่มทำให้พิมพ์มีโอกาสพบปะกับลูกค้าหลายคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตหลายคนเป็นนักธุรกิจ และเจ้าของกิจการที่มีชื่อเสียงพิมพ์เริ่มเห็นมุมมองใหม่เกี่ยวกับชีวิตเธอเริ่มเข้าใจว่าไม่ใช่แค่โชคชะตา หรือความรุนแรงในอดีตที่กำหนดอนาคต แต่เป็นความพยายามและการไม่ยอมแพ้ต่างหากที่เป็นกุญแจสำคัญ วันหนึ่งขณะทำงานอยู่พิมพ์ได้รับการติดต่อจากหนึ่งในลูกค้าประจำของร้าน ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทที่กำลังมองหาผู้จัดการร้านอาหารที่มีประสบการณ์พิมพ์ได้ทำการสัมภาษณ์ และในที่สุดได้รับตำแหน่งนั้นเธอไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสแบบนี้มาก่อน แต่การทำงานหนัก และการเรียนรู้จากประสบการณ์ในชีวิตทำให้เธอสามารถเติบโตขึ้นจนถึงจุดนี้ การเริ่มต้นในตำแหน่งใหม่เป็นเหมือนการเปิดประตูสู่อนาคตที่ดีกว่าเธอเริ่มมีรายได้ที่มั่นคงมากขึ้น และสามารถให้การศึกษาที่ดีที่สุดกับลูกชายของเธอพิมพ์สามารถพาลูกไปเที่ยวที่ที่เขาฝันถึง และให้สิ่งที่ดีที่สุดที่เธอสามารถทำได้สำหรับเขา แต่แม้ชีวิตจะดีขึ้นจากการพยายามอย่างไม่หยุดยั้งความทรงจำจากอดีตยังคงคอยทักท้วงทุกครั้งที่เธอเผลอคิดถึงมันพิมพ์ยังคงรู้สึกถึงบาดแผลที่เคยมีแม้จะมีความสำเร็จแต่ความเจ็บปวดจากความรักที่เคยสูญเสียไปก็ยังคงอยู่ในใจแม้เธอจะไม่ต้องพบกับมนัสอีกต่อไป แต่เธอยังคงใช้ความทรงจำเหล่านั้นเป็นแรงผลักดันให้กับชีวิตของเธอ พิมพ์เริ่มเข้าใจว่าการที่เธอสามารถเดินต่อไปได้ไม่ใช่เพราะเธอหลบหลีกความเจ็บปวดแต่เพราะเธอเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันและทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต ในวันที่ลูกชายของพิมพ์เรียนจบจากมหาวิทยาลัยพิมพ์นั่งอยู่ในแถวผู้ปกครองท่ามกลางบรรยากาศแห่งความปลื้มปิติน้ำตาแห่งความสุขค่อยๆไหลอาบแก้มเธออย่างช้าๆเธอจำได้ถึงทุกค่ำคืนที่เคยนั่งร้องไห้ข้างเตียงลูกเมื่อยามเขาหลับสนิททุกเช้าที่ต้องตื่นขึ้นมาทำงานตั้งแต่ตี 5ทุกความเจ็บปวดที่เธอต้องกล้ำกลืนเพื่อให้ลูกได้มีชีวิตที่ดีกว่า ลูกชายของเธอในวันนี้คือชายหนุ่มที่น่าเคารพมีความคิดดีและเต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นพิมพ์ไม่เคยพูดถึงอดีตที่เจ็บปวดให้ลูกฟังโดยตรงเธอเก็บทุกเรื่องไว้ในใจเพราะไม่ต้องการให้ลูกเติบโตขึ้นมาพร้อมกับความเกลียดชังหรือความเศร้าเสียใจเธอเชื่อว่าเขาควรเติบโตด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์และมีความฝันที่ไม่ถูกพันธนาการด้วยบาดแผลของแม่ หลังพิธีรับปริญญาลูกชายเดินมาหาเธอเขากอดเธอแน่นแล้วกระซิบว่า แม่คือฮีโร่ของผมพิมพ์ยิ้มทั้งน้ำตาเพราะเธอรู้ว่าทุกการเสียสละที่ผ่านมาไม่ได้สูญเปล่าทุกแผลเป็นที่เธอเคยซ่อนไว้ใต้รอยยิ้มกลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความกล้าหาญ ลูกชายของพิมพ์ได้รับงานในบริษัทใหญ่และตั้งใจจะดูแลแม่ให้ดีที่สุดเขาไม่เพียงแค่เป็นลูกที่ดีแต่ยังกลายเป็นเพื่อนและกำลังใจของพิมพ์ในทุกช่วงเวลาหลังจากนั้นความผูกพันระหว่างแม่ลูกแน่นแฟ้นขึ้นทุกวันมันเป็นความรักที่เติบโตจากรากฐานของความเสียสละ พิมพ์เริ่มใช้ชีวิตในแบบที่เธอไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสมาก่อน เธอมีเวลาอ่านหนังสือทำสวนปลูกดอกไม้และพบเพื่อนเก่าๆที่ห่างหายไปเธอไม่ใช่แค่หญิงที่ผ่านความเจ็บปวดอีกต่อไปแต่เป็นผู้หญิงที่ได้พิสูจน์ว่าความรักของแม่สามารถพาลูกไปสู่จุดที่สูงที่สุดในชีวิตได้ วันหนึ่งขณะที่เธอนั่งจิบชาเงียบๆในสวนหลังบ้านพร้อมรอยยิ้มบนใบหน้าเธอได้ยินเสียงลูกชายหัวเราะกับเพื่อนๆในบ้านเธอหลับตาและบอกกับตัวเองว่ามันคุ้มค่าจริงๆแม้ชีวิตภายนอกจะดูเหมือนสงบสุขและเต็มไปด้วยความสำเร็จแต่ในใจของพิมพ์ยังคงมีเสียงสะท้อนจากอดีตที่คอยกระซิบถึงความเจ็บปวดที่เธอเคยเผชิญเสียงเหล่านั้นไม่ดังแต่ก็ไม่เคยหายไปพิมพ์รู้ดีว่าการเยียวยาจากแผลใจนั้นไม่ได้จบลงแค่การหนีออกมาจากความรุนแรงแต่มันต้องใช้เวลาการยอมรับและความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับมัน หลายคืนพิมพ์ยังคงสะดุ้งตื่นจากฝันร้ายภาพของมนัสในวันที่เขาโกรธจัดเสียงตะโกน และมือที่ฟาดลงมาบนร่างของเธอมันยังคงฝังอยู่ในความทรงจำอย่างแน่นหนาแม้ว่าเวลาจะล่วงเลยมาไกลแต่รอยแผลนั้นกลับเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานเธอเคยถามตัวเองว่าเธอจะลืมมันได้หรือไม่แต่สุดท้ายเธอก็ได้คำตอบว่าเธอไม่จำเป็นต้องลืมแค่ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันโดยไม่ให้มันทำร้ายเธออีก พิมพ์เริ่มเข้าร่วมกลุ่มสนับสนุนผู้หญิงที่เคยเผชิญความรุนแรงในครอบครัวเธอนั่งฟังเรื่องราวของผู้หญิงคนอื่นๆที่เคยผ่านความเจ็บปวดไม่ต่างจากเธอและนั่นทำให้เธอรู้ว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียวพิมพ์เริ่มกล้าเล่าเรื่องของตัวเองออกมาแม้จะเป็นการเล่าด้วยน้ำตาแต่ก็เต็มไปด้วยพลังใจ การได้พูดได้แบ่งปันและได้เห็นคนอื่นฟื้นคืนจากความเจ็บปวดกลายเป็นแรงบันดาลใจให้พิมพ์เธอเริ่มเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้หญิงคนอื่นเธอไม่ได้พูดในฐานะผู้รู้ แต่ในฐานะผู้ที่เคยเดินผ่านเส้นทางเดียวกันมาความจริงใจของเธอทำให้หลายคนเริ่มกล้าที่จะลุกขึ้นสู้เหมือนเธอ ลูกชายของพิมพ์เองก็เห็นความเปลี่ยนแปลงในแม่เขาภูมิใจที่แม่ของเขาไม่เพียงแต่รอดชีวิตจากความรุนแรง แต่ยังลุกขึ้นมาเปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นพลังในการช่วยเหลือคนอื่นพิมพ์ไม่ได้เป็นเพียงแม่แต่เธอกลายเป็นแรงบันดาลใจของผู้หญิงหลายคนในทุกครั้งที่พิมพ์มองย้อนกลับไปเธอไม่ได้เห็นผู้หญิงที่อ่อนแอและหวาดกลัวอีกต่อไปแต่เธอเห็นผู้หญิงที่อดทนสู้และมีหัวใจที่ใหญ่พอจะรักคนอื่นแม้ในวันที่เธอเคยไม่มีแม้แต่ความรักให้ตัวเอง หลังจากที่พิมพ์ได้ช่วยเหลือผู้หญิงหลายคนในกลุ่มสนับสนุนเธอเริ่มถูกเชิญให้พูดในงานสัมมนาเกี่ยวกับความรุนแรงในครอบครัวหนึ่งในงานสำคัญที่สุดคือเวทีระดับจังหวัดที่จัดโดยองค์กรสิทธิสตรีพิมพ์ยืนอยู่บนเวทีพร้อมไมโครโฟนในมือสายตาของเธอมองไปยังผู้คนเบื้องหน้ามีทั้งเจ้าหน้าที่ภาครัฐนักเรียนมารดาและหญิงสาวที่กำลังเผชิญความรุนแรงโดยไม่สามารถพูดออกมาได้ เสียงของเธอไม่สั่นอีกต่อไปเธอเล่าเรื่องราวของตนเองอย่างตรงไปตรงมาทั้งน้ำตาความกลัวและการตัดสินใจหนีออกมาจากนรกที่เรียกว่าบ้านความเงียบในห้องประชุมแสดงให้เห็นถึงความสะเทือนใจของผู้ฟังหลายคนเริ่มร้องไห้หลายคนเริ่มมองเห็นภาพของตัวเองในเรื่องราวของเธอ หลังจบการพูดพิมพ์ได้รับการติดต่อจากองค์กรพัฒนาเอกชนเพื่อร่วมทำงานในโครงการช่วยเหลือผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อเธอไม่เคยคิดว่าเสียงของเธอจะกลายเป็นพลังขับเคลื่อนที่มีคุณค่าแต่วันนี้เธอรู้แล้วว่าเรื่องราวของเธอไม่ได้เป็นแค่ความเจ็บปวดของผู้หญิงคนหนึ่งแต่มันคือกระจกสะท้อนความจริงในสังคม ลูกชายของพิมพ์มาเข้าร่วมฟังในวันนั้นด้วยเขายืนมองแม่บนเวทีด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความชื่นชมเขาบอกกับเธอว่า แม่ไม่ได้แค่เปลี่ยนชีวิตผมแต่แม่เปลี่ยนชีวิตคนอีกหลายคนด้วยพิมพ์ยิ้มและรู้สึกเหมือนหัวใจของเธอได้รับการเยียวยาอย่างสมบูรณ์ จากผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่เคยโดนทำร้ายพิมพ์กลายเป็นผู้หญิงที่มีพลังมีเสียงและเป็นแรงบันดาลใจให้กับสังคมเธอไม่เคยลืมจุดเริ่มต้นของตนเองแต่เธอเลือกใช้มันเป็นบันไดในการขึ้นสู่ความหมายใหม่ของชีวิต ในทุกๆเวทีที่พิมพ์ได้พูดเธอไม่ได้พูดเพื่อตัวเองเท่านั้นแต่พูดแทนผู้หญิงนับพันที่ยังไม่มีโอกาสพูดพิมพ์กลายเป็นตัวแทนของความหวังเป็นพยานของพลังแห่งการเยียวยาและเป็นหลักฐานว่าความเจ็บปวดสามารถกลายเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ได้ที่เต็มไปด้วยต้นไม้ดอกไม้ที่พิมพ์ปลูกไว้ด้วยมือของเธอเองวันนี้บ้านหลังนี้ไม่ใช่สถานที่ที่เต็มไปแสงแดดอ่อนยามเช้าสาดส่องผ่านหน้าต่างห้องครัวบ้านหลังเล็กๆด้วยเสียงตะโกนหรือน้ำตาอีกต่อไปมันคือบ้านที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะกลิ่นหอมของอาหารและความรู้สึกปลอดภัยที่แท้จริง พิมพ์ยืนอยู่หน้ากระจกแต่งหน้าบางๆเตรียมตัวไปร่วมงานแต่งงานของลูกชายคนเดียวของเธอเขาคือแรงบันดาลใจแรกที่ทำให้เธอกล้าหนีออกมาจากขุมนรกในอดีตและในวันนี้เขาคือหลักฐานแห่งความสำเร็จในชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยไม่มีแม้แต่ศักดิ์ศรีติดตัว ในงานแต่งพิมพ์เดินเคียงข้างลูกชายอย่างภาคภูมิใจแขกในงานต่างปรบมือให้เธอหลายคนรู้เรื่องราวของเธอและไม่มีใครไม่ซาบซึ้งในความกล้าหาญนั้นลูกชายกระซิบข้างหูเธอว่าแม่ครับขอบคุณที่ไม่ยอมแพ้ผมถึงมายืนตรงนี้ได้น้ำตาของพิมพ์ไหลช้าๆเธอไม่ได้ร้องไห้เพราะเสียใจแต่ร้องเพราะหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความรักความสุขและความสำเร็จที่ไม่มีคำไหนจะอธิบายได้ หลังจากงานแต่งพิมพ์ใช้เวลาว่างในการเขียนหนังสือเกี่ยวกับชีวิตของตนเองเธอไม่ได้เขียนด้วยภาษาอันสละสลวยแต่เขียนด้วยใจด้วยความจริงใจเธอเขียนถึงความหวังความกลัวและเสี้ยววินาทีที่ตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตเรื่องราวของเธอถูกตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ท้องถิ่นและภายในไม่กี่เดือนหนังสือของเธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงหลายพันคน หนึ่งในจดหมายที่เธอได้รับเขียนว่าดิฉันอ่านหนังสือของคุณแล้วร้องไห้ทั้งคืนเพราะดิฉันเห็นตัวเองในนั้นขอบคุณที่ทำให้ดิฉันกล้าจะเริ่มต้นใหม่พิมพ์นั่งอ่านจดหมายนั้นด้วยหัวใจที่พองโตนี่แหละคือเหตุผลที่เธอยังมีลมหายใจอยู่ทุกวันนี้ เธอเริ่มเดินทางไปยังจังหวัดต่างๆเพื่อจัดกิจกรรมพูดคุยให้คำปรึกษาและฝึกอบรมให้กับผู้หญิงที่ตกอยู่ในสถานการณ์คล้ายๆกันพิมพ์ไม่ได้เป็นแค่ผู้พูดแต่เธอเป็นพยานแห่งความจริงเป็นหลักฐานว่าชีวิตสามารถเปลี่ยนได้ถ้าเรากล้า แม้ชีวิตใหม่จะงดงามเพียงใดแต่พิมพ์ไม่เคยลืมอดีตของตนเองเธอไม่เคยลบภาพของมนัสออกจากความทรงจำเพราะสำหรับเธอความเจ็บปวดในวันนั้นคือตัวเร่งให้เธอกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งในวันนี้เธอเรียนรู้ที่จะให้อภัยไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายสมควรได้รับแต่เพราะเธอสมควรได้รับอิสรภาพจากพันธนาการของอดีต ลูกชายของเธอกลายเป็นครูที่โรงเรียนในชนบทเขาเล่าว่าใช้เรื่องของแม่เป็นแรงบันดาลใจในการสอนเด็กๆให้รู้จักคุณค่าของครอบครัวและกล้าพูดในสิ่งที่ผิดเขาบอกเสมอว่าความเงียบคือเพื่อนแท้ของความรุนแรงแต่เสียงของความกล้าคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง และนี่คือเสียงที่พิมพ์เลือกจะส่งต่อเธอพูดกับผู้หญิงทุกคนว่าถ้าคุณกำลังเผชิญกับความรุนแรงอย่าคิดว่าคุณต้องอยู่กับมันเพียงเพราะคำว่าครอบครัวชีวิตคุณมีค่าและคุณไม่ควรเจ็บเพียงเพื่อรักษาภาพลวงตาของความรัก แม้โลกภายนอกจะยังมีอีกหลายคนที่มองข้ามปัญหานี้แต่พิมพ์รู้ว่าการเริ่มต้นด้วยตัวเองเพียงคนเดียวก็เพียงพอที่จะสร้างแรงกระเพื่อมเธอกลายเป็นหนึ่งในเสียงที่เปลี่ยนสังคมทีละเล็กทีละน้อยและวันนี้เสียงของเธอดังไกลกว่าที่เธอเคยจินตนาการไว้ สุดท้ายพิมพ์นั่งอยู่หน้าบ้านดื่มกาแฟยามเช้ามองดูชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมายเธอไม่ใช่ผู้รอดชีวิตอีกต่อไปแต่คือผู้สร้างแรงบันดาลใจคือแม่คือผู้หญิงคือนักสู้คือบทพิสูจน์ว่าความเจ็บปวดไม่ได้เป็นจุดจบของชีวิตแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ หากคุณหรือคนใกล้ตัวกำลังเผชิญความรุนแรงอย่าปล่อยให้มันเงียบเสียงไปขอให้คุณรู้ว่ามีทางออกและคุณมีคุณค่าเกินกว่าจะต้องทน ถ้าคุณชอบเรื่องราวนี้อย่าลืมกดติดตามกดแชร์และคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเพราะเพียงเสียงหนึ่งเสียงอาจช่วยเปลี่ยนชีวิตของใครบางคนได้